วิธีการง่ายๆในการขยายพันธุ์ เพื่อจะทำให้เขา เจริญเติบโตได้ดี และก็มีทานตลอดทั้งปีนะครับผมให้ขยายเต็มกระถางวิธีง่ายๆทำได้ด้วยสิ่งนี้ครับผมตัวช่วยของเขาก็คือสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันสดใสวันนี้นะครับผมเช้านี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ขยายพันธุ์ผักสะระแหน่นะครับผมผักสะระแหน่หรือว่า ผักเถิมนะครับผม ผู้ไทยเขาจะเรียกผักเถิมนะครับหรือผักสะระแหน่นะครับวิธีการก็ง่ายๆครับเราซื้อถุงละ10 บาทนะครับถุงละ10 บาทนำมาปลูก ที่ บ้านนะครับโดยการใส่กระถางหรือใส่แปลงก็ได้นะครับผมจะใส่กระถางนะครับผม1ถุงจะได้ประมาณ เขาจะชำไว้ประมาณ 4-5 ต้นนะครับผมไว้ใน1ถุงนะครับเราก็มาทำการปลูกไว้ หลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์นะครับผมหลังจากนั้น1อาทิตย์ก็จะได้ ต้นผักสะระแหน่ประมาณนี้1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ก็ได้นะครับก็จะได้ต้นสะระแหน่แบบนี้ แล้วปัญหาก็คือ เขาจะไม่ขยายนะครับก็คือเขาจะอยู่เป็นกอนะครับ บริเวณจุดตรงกลางหรือด้านใดด้านหนึ่งของกระถางที่เราปลูกนะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆในการขยายพันธุ์เพื่อจะทำให้เขา เจริญเติบโตได้ดีและก็มีทานตลอดทั้งปีนะครับผมให้ขยายเต็มกระถางวิธีง่ายๆทำได้ด้วย สิ่งนี้ครับผมตัวช่วยของเขาก็คือสิ่งนี้ครับ สิ่งนี้ก็คือเขาเรียกว่า ตอกนะครับผมไม้ตอกโดยการนำไม้ไผ่นะครับผม มาตัดเป็นท่อนแล้วก็ เฉือน ทำบางๆนะครับไว้มัดกระสอบข้าวนะครับอันนี้ผมทำไว้เตรียมมัดกระสอบข้าวจากนั้นเราก็แบ่งครึ่งใน1เส้นตอกนี้นะครับหรือไม่แบ่งก็ได้นะครับผมจะแบ่งครึ่งนะครับจากนั้นก็มาแบ่งเป็น4ส่วนใน1เส้นนะครับผม แบ่งเป็น4ส่วนใน1เส้นแบบนี้นะครับผม อันนี้คือความยาวนะครับผมจากนั้นผมก็จะมาแบ่งเป็น4ส่วนแบบนี้ นี่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เราก็ตัดปลายด้านหนึ่งเฉียงๆนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ ก็ทำง่ายๆครับ ทำง่ายๆแบบไหน มาดูเลยครับ เราก็นำที่เรา ตัดมาแล้ว4ส่วนนะครับนำมาแบ่งครึ่งนะครับผมโดยใช้นิ้วมือหักแบบนี้ นี่มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆตะเกียบนะครับ จากนั้นก็นำกิ่ง ต้นผักสะระแหน่นะครับโน้มลงนะครับโน้มลงในพื้นที่ที่เราต้องการให้เขาเลื้อยไปนะครับ เพื่อที่จะ ออกรากนะครับผมตรงที่เขาเลื้อยไปก็คือทุกที่ที่ออกราก จากนั้นก็นี่ครับใช้ไม้ตอกแบบนี้ นี่นะครับ ใช้ไม้ตอกแบบนี้นะครับ เสียบลงเข้าไปนะครับผม เสียบลงเข้าไป บางจุดมันก็จะเสียบยาก <laughs> เราก็ขยับหน่อยนะครับผม คือเสียบเข้าไปให้ เขาชิดกับพื้นดินนะครับ นี่แบบนี้ นี่ เสียบแบบนี้นะครับผมก็คือล็อกเขาไว้ให้อยู่ติดกับพื้นดินนะครับ เพื่อที่จะ เพื่อเขาจะได้ ออกรากใหม่นะครับผม มาเรามาทำกันกิ่งต่อไปนะครับผมก็พับครึ่งแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็โน้มกิ่งเข้ามา มันมีช่องว่างตรงนี้นะครับ เราก็ จะขยายมาตรงนี้ แล้วก็โน้มกิ่งเอากิ่งนี้ดีกว่านะครับผม เรามาดูฐานว่าเขาอยู่แบบลักษณะไหนนี่อย่างกิ่งนี้เราก็จะให้มาฝั่งนี้ โน้มลงแล้วก็ใช้ไม้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม นี่ไม้แบบนี้เสียบนะครับ ไม้แบบนี้ ล็อกไว้กับดินนะครับ โดยการเสียบเข้าไป เขาก็จะล็อกกับพื้นแบบนี้ทำให้กิ่งเขาไม่โดดขึ้นนะครับ จะล็อกอยู่กับพื้นนะครับผม แบบนี้กิ่งเขาก็จะแนบไปกับพื้นแบบนี้ แล้วก็มาทำกิ่งต่อไปครับ เราก็ขยายไปให้มันรอบๆนะครับ เป็นกระจายเป็น รอบกระถางไปเลย กิ่งนี้ก็ขยายออกด้านข้างแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ใช้นี่แหละครับ ไม้เสียบลงไปเลย เสียบล็อกไว้เลย แล้วรากเขาก็จะขยาย เองโดยธรรมชาตินะครับ กิ่งต่อไป หนึ่งต้นผมได้ เขาจะชำไว้ประมาณ6กิ่งนะครับ เห็นไหมครับ6กิ่งที่ชำนะครับ นี่ก็จะ แบบนี้ พับขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกตรงก้านเขานะครับ เสียบไว้ ให้เขาชิดกับพื้นดินนะครับ นี่เพื่อที่จะให้เขาออกรากนะครับ ทำกิ่งต่อไปเลย นี่ ล็อกไว้เลยครับ ปึ๊บนี่ล็อกไว้แบบนี้ ล็อกไปเลยแล้วกิ่งสุดท้ายนี่มันก็จะออกไปทั้งหมด6ด้านเลยนะครับผม เรียบร้อย นี่ครับ นี่คือเขาก็จะอยู่ได้ เต็มกระถางนะครับทีนี้ แล้วก็ ล็อกไปเลยนี่ ล็อกไว้แล้วเขาก็จะ ขยายพันธุ์รอบทิศทาง หรือว่ากิ่งไหนที่ยาวเช่นกิ่งนี้นะครับเราก็ล็อกตรงปลายไว้อีกรอบนึง เพื่อให้ รากเขาได้ติดได้บริเวณ ตรงปลายนะครับ เราก็ล็อกปลายยอดของเขาไว้ แบบนี้ นี่ กิ่งไหนที่ยาวเราก็ล็อกปลายยอดเขาไว้นะครับ วิธีการขยายพันธุ์ผักสะระแหน่ ให้สวยงามนะครับให้เต็มกระถางนะครับทำได้แบบนี้นะครับ ทำง่ายๆครับ ไม้ตอกเราไม่พอเราก็ <laughs> ใช้อันที่มีนะครับ พอดีไม่ได้เอามีดมานะครับเราก็แบ่งเป็น4ส่วนนะครับ แบ่ง4ส่วนแล้วก็หักก็ได้นะครับไม่ต้องใช้มีดก็ได้ จากนั้นก็แบ่งครึ่งนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ แบ่งครึ่งนะครับ จะได้แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ หักครึ่งหนึ่งนะครับ หักครึ่งหนึ่งของไม้ก็จะได้เป็นคล้ายๆตะเกียบแบบนี้ แล้วก็เสียบลงไป ล็อกไว้นะครับล็อกยอดเขาไว้ ล็อกยอดเขาไว้แบบนี้ ล็อกไว้กิ่งละ2นะครับผมจะล็อกไว้กิ่งละ2ล็อกไว้เพื่อให้เขา ลำต้นเขาชิดกับดินนะครับ เมื่อชิดกับดินแล้วเขาก็จะ ไม่ ทำให้รากเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะว่าเขาชิดกับดินแล้ว รากเขาก็จะเกิดง่ายนะครับผม คือนี่ เสร็จเรียบร้อยครับผมวิธีการ ในการ ขยายพันธุ์ผักสะระแหน่นะครับผม เรียบร้อยนะครับจากที่เราได้ทำการ ขยายพันธุ์เมื่อกี้นะครับผม นี่แล้วก็โดยการใช้ไม้ตอกเสียบนะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เราเสียบไว้นี่เห็นไหมครับ เป็นลักษณะที่ว่า มันจะอยู่แนบชิดกับ ดินเลยนะครับผม จะทำให้ ต้น ลำต้นของผักสะระแหน่นะครับแนบชิดกับดินแบบนี้ แบบนี้นะครับผม นี่ อันนี้คือวันที่1ในการทำนะครับผม นี่มันก็จะออกเป็นลักษณะ6แฉกแบบนี้ถ้าเราซื้อตามตลาดทั่วไปนะครับผมต้นผักสะระแหน่1ถุงเขาก็จะชำมาประมาณ ไม่เกิน10กิ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 4-5 กิ่งนะครับแต่เราก็เลือกเอาถุงที่มีหลายๆกิ่งนะครับผม หลายๆกิ่งผักชำนะครับผม แล้วก็ ปลูกทิ้งไว้ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับผมให้เขายาวขึ้นหรือรากเขาเดินเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ทำการ นี่ครับใช้ตอกแบบนี้แล้วครับ เสียบเข้าไปกับพื้นดินล็อกไว้นะครับผม เพื่อที่จะทำให้บริเวณตรงนี้ครับข้อป้องของเขา ข้อป้องรากตรงนี้เขาจะออกตรงระหว่างข้อป้องซอกใบนะครับ ทำให้ ขยายพันธุ์แล้วก็แตกกิ่งก้านออกมานี่แล้วเขาก็จะแตกกิ่งเล็กๆออกมาบริเวณโคนต้นหรือบริเวณที่ลำต้นเขาสัมผัสกับพื้นดินเกิดรากนะครับผม ก็จะเกิดกิ่งเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเลยนะครับ สร้างกิ่งใหม่และก็เป็นการขยายพันธุ์ ผักสะระแหน่ให้เต็มกระถางน่าชมเลยนะครับผม รอติดตามนะครับว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร ปลูกผักสะระแหน่ใส่กระถางขยายพันธุ์ง่ายๆทำได้ด้วย สิ่ง นี้ นะครับผม ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรอติดตาม เทคนิคดีๆในการขยายพันธุ์พืชการปลูกพืชต่างๆผักสวนครัว พื้นบ้านนะครับผมแบบง่ายๆทำได้ ด้วยตัวเราเองสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ผักสะระแหน่